ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็น ฮานอยพิเศษนะครับ ของวันที่หนึ่งนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ <laughs> ตัววิ่งตัวรูด ก็คือ สองกับห้านะครับ ตัวรองคือศูนย์ ของวันนี้นะครับ ตัวกัน ตัวเจาะเจาะเจาะก่อนแหม ตัวเจาะก็มีอ่า สองสี่สองหกสองแปดแล้วก็ห้าสี่ห้าหกห้าแปดนะครับ อันนี้กัน ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้า สองเก้าห้าเก้านะครับ ตัวกันนะครับ อืมแล้วเราก็จะไปต่อฮานอยปกตินะครับอ่ะฮานอยปกติ อ่าฮานอยปกติก็อ่า ผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับตัววิ่งตัวรูดก็คือสาม กับสี่นะครับ ตัวรองคือเก้านะครับ อืมตัวเจาะ ตัวเจาะก็มีหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้านะครับแล้วก็แปด สาม แปด สี่ แปด เก้านะครับ ส่วนตัวกันก็มีหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ แปด สอง แปด ห้านะครับอันนี้เป็นตัวเจาะนะครับ อืมกัน <laughs> เมื่อวานก็ผิดหวังเล็กน้อย เข้าต่อตัววิ่งตัวตัวลูด <laughs> ตัวเจาะไม่เข้า ดีใจมากเกินไปเลยหลุด <laughs> ลาวสตาร์เข้า <laughs> วันนี้วันนี้ก็ตั้งต้องตั้งสติใหม่ <laughs> ครับ อืม ก็ อืม ยังไงก็เอาไปพิจารณาก่อนนะครับเพราะว่าระดับความยากเขาของเขาก็ สูงอยู่เหมือนกันละครับ เออเดี๋ยวผมจะดู อ่าของ ตัววิ่งตัวรูดให้ วี ไอ พี ไม่รู้ท่านใดสนใจของ วี ไอ พี บ้างหรือเปล่าครับเนี่ย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้ นะครับ อืมฮานอยฮาฮานอยครับ ของ วี ไอ พี นะครับ ครับตัววิ่งนะครับ ลูด นะครับก็มี ตัววิ่งตัวลูดก็มีศูนย์ อืม มีศูนย์นะครับ หกครับ อืม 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 ลองก็มีสองนะครับ เอาไปพิจารณานะครับ เดี๋ยวเออ ผมก็จะลองจับคู่ไว้ให้นะครับ <coughs> ก็เลขไม่เยอะครับ อืม อืม เราลองไปพิจารณาดูนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ <laughs> ผม <laughs> จะทำคลิปเพิ่มมันก็โอ้โห เอาคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ อ่า อ่า นี่ครับ ก็มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดสอง สามศูนย์ สามหก สามสอง และ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าสอง นะครับ ของ วี ไอ พี นะครับ อ่า ถ้ายังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เรามาลุ้นด้วยกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ เฮงๆทุกท่านครับ